สี่สาม ครับ ข้อนี้ครับ คำถามนะครับก็คือเขาถามเขาว่าถ้าต้องการให้สาหร่ายเนี่ยสามารถใช้พลังงานแสงที่หลากหลายช่วงคลื่นเพิ่มมากขึ้นครับโอเคนะครับดูโจทย์ดีๆนะเนื้อความโจทย์หลักๆนะครับก็คือเขาต้องการให้สาหร่ายตรงนี้เนี่ยสามารถใช้พลังงานแสงจากหลากหลายช่วงคลื่นมากขึ้น หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าสามารถสังเคราะห์แสงนะครับจากแสงที่เป็นแสงสีหลายๆแสงได้ครับ คือพืชเนี่ยครับมันจะมีรงควัตถุใช่ไหมรงควัตถุแต่ละชนิดเนี่ยก็มีความสามารถในการดูดซับคลื่นแสงสีต่างๆแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นคลอโรฟิลเนี่ยครับคลอโรฟิลลองดูนะคลอโรฟิลครับสะท้อนสีเขียวออกมาเนี่ยแสดงว่าสังเคราะห์แสงครับที่เป็นแสงสีเขียวนะครับได้ค่อนข้างน้อยครับแต่สามารถดูดซับนะครับแสงสีครับช่วงคลื่นอื่นได้ครับอย่างเช่นแสงสีพวกสีเหลืองสีแดงพวกนี้ครับที่อยู่ในช่วงคลื่น หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรเนี่ยก็ดูดได้ดีประมาณนึงแล้วก็ช่วงที่เป็นสีน้ำเงินครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นาโนเมตรเนี่ยตรงนี้คลอโรฟิลก็สามารถดูดซับได้ดีนะครับแต่ว่ามีข้อด้อยก็คือดูดซับช่วงสีเขียวไม่ดีใช่ไหมอันนี้นะครับก็เป็นลักษณะหนึ่งของรงควัตถุนะดังนั้นถ้าสมมุติครับเราต้องการให้พืชเนี่ยที่มีแต่คลอโรฟิลนะครับสามารถสังเคราะห์แสงที่มีช่วงคลื่นสีเขียวได้ด้วยต้องทำยังไงครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มรงควัตถุอย่างอื่นเข้าไปครับที่สามารถดูดซับแสงสีเขียวแล้วเอาไปใช้สังเคราะห์แสงเพิ่มเข้าไปอีกได้ครับจริงไหมในเมื่อรงควัตถุเนี่ยมีความจำเพาะในการดูดกลืนแสงสีต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีหลากหลายชนิดครับก็สามารถดูดกลืนแสงสีต่างๆได้มากขึ้นครับอย่างคลอโรฟิลเนี่ยมีข้อด้อยคือดูดสีเขียวไม่ดีใช่ไหมเราเพิ่มครับตัวรงควัตถุเนี่ยไปอีกสักชิ้นหนึ่งครับให้สามารถดูดแสงสีเขียวได้ด้วยครับ โอเคนะครับอาจจะเพิ่มเป็นรงควัตถุ X ก็ได้ครับตัวนี้เนี่ยดูดแสงสีเขียวได้ดีครับถ้าเกิดว่าพืชได้รับรงควัตถุตัวนี้เข้าไปด้วยก็สามารถใช้ประโยชน์จากแสงสีเขียวได้ด้วยนะครับโอเคนะอันนี้คือการเพิ่มความหลากหลายครับในการดูดกลืนแสงหรือว่าการใช้พลังงานแสงเนี่ยจากช่วงคลื่นต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับโดยการเพิ่มรงควัตถุให้มีหลากหลายชนิดมากขึ้นนะ โอเคนะครับดังนั้นเราก็มาดูครับว่าควรจะทำตามข้อไหนครับถ้าเกิดว่าต้องการให้สามารถดูดกลืนแสงครับช่วงแสงสีต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นครับอันแรกบอกว่าปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีแคโรทีนอยด์มากขึ้นอันนี้ครับแคโรทีนอยด์เนี่ยโดยทั่วไปแล้วพืชก็มีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่มจำนวนไปอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มความหลากหลายในการดูดกลืนนะจริงไหมเพราะว่าแคโรทีนอยด์เนี่ยครับมันก็มีค่าคงที่จำเพาะของมันอย่างนี้ครับก็คือดูดได้ดีครับช่วงประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นาโนเมตรครับดูดกลืนได้ดีช่วงนี้ใช่ไหมเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยนะครับให้สามารถดูดกลืนช่วงสีเขียวได้มากขึ้นครับโอเคนะต้องหารงควัตถุอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปครับไม่ใช่เพิ่มของเดิมให้เยอะมากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้เพิ่มความหลากหลายนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ข้อสองครับ ข้อสองก็ทำนองเดียวข้อหนึ่งครับก็คือเพิ่มรงควัตถุที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มากขึ้น อันนี้ไม่ได้เพิ่มความหลากหลายในการดูดกลืนคลื่นแสงนะครับ มันก็แค่เพิ่มปริมาณครับตัวที่ดูดกลืนคลื่นแสงแบบเดิมเนี่ยให้มากขึ้นเฉยๆครับ ไม่ได้เพิ่มความหลากหลายนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ส่วนข้อสามครับคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีปริมาณ photosynthetic pigment รวมสูงที่สุด อันนี้อ่านโจทย์ดีๆนะครับ เป็นการเพิ่ม photosynthetic pigment หมายถึงว่า ถ้ามันมีคลอโรฟิลอยู่แล้ว มีแคโรทีนอยด์อยู่แล้ว ก็เพิ่มคลอโรฟิลกับแคโรทีนอยด์ให้มากขึ้น ก็คือเหมือนเอาข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับมารวมกัน อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มความหลากหลายนะครับโอเคไหมเหมือนเอาข้อหนึ่งข้อสองมารวมกันนะ ก็ไม่ได้เพิ่มความหลากหลายนะครับ ช่วงคลื่นที่ดูดกลืนเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนเดิมครับ ทีนี้ครับมาดูข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยครับต่างจากข้อสามก็คือ ข้อสี่บอกว่าเพิ่มจำนวนชนิดครับไม่ได้เพิ่มปริมาณนะ เพิ่มจำนวนชนิดก็คืออาจจะเพิ่มครับไอตัวรงควัตถุชนิด X ตรงนี้เพิ่มเข้าไปครับทำให้สามารถดูดกลืนสีเขียวเข้าไปได้ด้วย อันนี้ครับเป็นการเพิ่มความหลากหลายครับ จากเดิมเนี่ยดูดสีเขียวไม่ได้ พอเพิ่ม photosynthetic pigment ครับหรือว่ารงควัตถุตรงนี้เนี่ยเข้าไป ก็จะสามารถดูดกลืนสีเขียวได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มความหลากหลายครับ ข้อสี่ถูกนะ โอเคนะครับ ก็คิดประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อห้าเนี่ยครับ อันนี้ไปพูดถึงการสังเคราะห์อาหารแล้วครับ ไม่ได้พูดถึงการดูดกลืนคลื่นแสงต่างๆนะ ข้อห้าก็ไม่ใช่นะครับ